เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับกำลังเสริมในตำแหน่งแบ็กซ้ายของทีมเรา อย่างทางโอเว่นเบคที่ได้ถูกเรียกตัวกลับมาจากการยืมตัวที่ดันดียูไนเต็ดเพื่อเป็น backup ให้กับสโมสรของเรา ระหว่างที่ทางคอสตาสซิมิคาร์และอันดูโรเบอร์สันยังได้รับบาดเจ็บอยู่ ล่าสุดตัวของทางเยอร์เก้นคล็อปเองก็ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงลูกทีมรายนี้ และกล่าวชื่นชมผลงานของเขาระหว่างการยืมตัวที่ผ่านมาดังกล่าว มันยอดเยี่ยมมากเลยนะ คล็อปกล่าว เราได้เห็นผลงานที่สุดยอดของเบคมาโดยตลอด แต่เขาอาจจะมีช่วงที่ยากลำบากไปบ้างในการยืมตัว2ครั้ง ซึ่งนั่นก็น่าประหลาดใจมากที่มันออกมาไม่ work เพราะเราก็คิดว่าเขามันสุดยอดมาก แต่เรื่องแบบนี้สามารถเกิดขึ้นได้นะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับบรรดานักเตะหนุ่ม เมื่อคุณต้องส่งเขาเดินทางไปไกลจากบ้าน มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่สามารถจะเกิดขึ้นได้ ทุกอย่างจะต้องเข้ากันได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการทีม รวมถึงทีมที่คุณต้องไปก็ต้องมีความเหมาะสมด้วย แล้วหากที่นั่นดันมีแบ็กซ้ายที่มีประสบการณ์อยู่แล้ว มันก็จะทำให้สิ่งต่างๆยากมากขึ้นไปอีก ดังนั้นจะเห็นได้ว่ามันมีหลายสิ่งที่เป็นปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้องในการยืมตัวของคุณที่อาจจะทำให้มันออกมาไม่ work และสำหรับตัวของเบคเองแล้ว นั่นอาจจะเป็นเคสที่เกิดขึ้นกับตัวเขา อย่างไรก็ตามระหว่างที่เขาถูกยืมตัวไปเล่นกับทางดันดียูไนเต็ดเขาทำผลงานออกมาได้ดีเลยนะ และมันก็ได้กลายมาเป็นก้าวย่างที่มีความสำคัญสำหรับตัวของเขาเองอีกด้วย ในตอนนี้เขาได้กลับมาที่นี่ สถานการณ์มันมีความชัดเจน เมื่อเราเสียแบ็กซ้าย2คนไปจากอาการบาดเจ็บ นั่นทำให้เราคิดว่ามันสมเหตุสมผล หากเด็กหนุ่มที่เราชื่นชอบจะพร้อมลงสนามให้กับทีมของเรา เมื่อมันเป็นเช่นนั้นเราจึงต้องตัดสินใจว่าเราจะดึงตัวเขากลับมา และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงได้กลับมาอยู่ที่นี่ในตอนนี้ เรื่องราวทั้งหมดมันก็มีอยู่แค่นี้แหละ ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะดาวรุ่งมากพรสวรรค์ของทีมเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูประเด็นของอีกหนึ่งคนอย่างทางฟาบิโอ คาวาโย มิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลกันบ้าง เมื่อเขาก็ถูกปล่อยยืมตัวออกไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์การลงสนามกับทางอาร์เบ ไรป์ซิกตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยสัญญายืมตัวยาวตลอดทั้งฤดูกาลนี้ แต่เจ้าตัวกลับไม่ได้รับโอกาสลงสนามมากเพียงพอที่บุนเดสลีกาและได้ลงเล่นรวมไปทั้งสิ้นเพียงแค่ 15 เกมเท่านั้น โดยส่วนใหญ่ก็ลงสนามมาในฐานะตัวสำรอง นั่นทำให้ท้ายที่สุดลิเวอร์พูลตัดสินใจยกเลิกสัญญายืมตัวของเขากับทีมดังจากบุนเดสลีกาก่อนกำหนดทำให้เจ้าตัวได้กลับมาอยู่กับทีมของเราอีกครั้งในช่วงปีใหม่นี้ แม้กระนั้นสโมสรก็ตัดสินใจที่จะปล่อยยืมตัวเขาออกไปอีกทอดให้กับสโมสรอื่นในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลเพื่อหวังให้เขาได้รับโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมออันจะเป็นการต่อยอดพัฒนาการของตัวนักเตะเอง ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวคราวเรื่องการซื้อขายนักเตะก็ออกมายืนยันเลยว่ามันมีหลายสโมสรที่พยายามจะลุมแย่งตัวของทางคาวาโยอยู่ในเวลานี้ โดยลิเวอร์พูลก็มีเกณฑ์สำคัญในการตัดสินใจว่าจะปล่อยตัวเขาไปลงเล่นกับสโมสรใดนั่นก็คือการการันตีโอกาสการลงสนามให้กับดาวเตะวัย 21 ปีรายนี้นั่นเอง เข้าใจว่าวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์มีการติดต่อสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับตัวของฟาบิโอ คาวาโยเพื่อขอยืมตัวเขาไปร่วมทีมจนกระทั่งจบการแข่งขันฤดูกาลนี้นะโลมาโนกล่าว ขณะเดียวกันอีก 6 สโมสรระดับท็อปของแชมเปี้ยนชิพก็มีการติดต่อเข้ามาขอยืมตัวเขาโดยเช่นเดียวกันในตอนนี้ลิเวอร์พูลและตัวแทนของนักเตะกำลังหารือร่วมกันเพื่อหาตัวเลือกที่ดีที่สุดพวกเขาต้องการการันตีเวลาการลงเล่นให้กับทางฟาบิโอ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับนักเตะที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเราอย่างหนักในช่วงหลายวันที่ผ่านมา นั่นก็คือในรายของทางคลียงเอ็มปาเป้สตาร์ดังของเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงหลังเจ้าตัวตัดสินใจไม่ขอรับโบนัสค่าความภักดีกับสโมสรที่สูงถึง 80 ล้านยูโรหรือราว 69 ล้านปอนด์ นั่นทำให้มันมีการคาดหมายกันว่าเขาจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่และเตรียมตัวสำหรับการย้ายออกจากถิ่นปาร์คเดอะแปงไปแบบไร้ค่าตัวในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ทางแกรี่ แม็กอาริสเตอร์อดีตดาวเตะของทีมเราออกมากระตุ้นต้นสังกัดเก่าของเขาเลยว่าอย่าได้ปล่อยโอกาสทองเช่นนี้ให้หลุดลอยไปและควรเดินหน้าใส่เกียร์ 5ไล่ล่าลายเซ็นของเขามาครอบครอง ผมคิดว่าสโมสรอย่างลิเวอร์พูลควรจะอยู่ที่นั่นเสมอนะเมื่อมีนักเตะระดับซุปเปอร์สตาร์ของโลกอย่างทางคลียงเอ็มปาเป้สามารถถูกคว้าตัวมาได้ในสถานการณ์แบบนี้แม็กอาริสเตอร์กล่าว หากมันมีโอกาสและหากดีลของเอ็มปาเป้อยู่ในงบประมาณที่พวกเขาพอจะเอื้อมถึงเมื่อรวมกับแนวทางการทำทีมของสโมสรแล้วผมก็คิดว่าลิเวอร์พูลควรจะให้ความสนใจนะ แน่นอนว่าสโมสรระดับท็อป 5 หรือท็อป 6 ของโลกจะต้องอยากมีส่วนร่วมกับการไล่ล่าตัวเขาเมื่อนักเตะระดับนี้มีชื่ออยู่ในตลาดซื้อขายแล้วลิเวอร์พูลเองก็อยู่ในกลุ่มทีมเหล่านั้น ตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาผู้คนอาจจะพูดกันว่าก้าวย่างต่อไปของเอ็มบาเป้ก็คือเรอัลมาดริดอย่างไรก็ตามเราก็ได้เห็นกันมาเสมอว่าเขามีข่าวพัวพันกับทางลิเวอร์พูลมาโดยตลอด เราได้เห็นกันมาแล้วว่าก่อนหน้านี้พวกเขาก็มีข่าวกับทางจูดเบลลิงแฮมดังนั้นผมไม่เห็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงจะเอาตัวทางเอ็มบาเป้มาไม่ได้หากท้ายที่สุดแล้วดีลนี้มันออกมา work สำหรับพวกเขา ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อเมียจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับเกมบิ๊กแมตช์ในค่ำคืนวันนี้เมื่อทีมของเรามีโปรแกรมต้องยกพลบุกไปเยือนทางปืนใหญ่อาร์เซนอลที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียมในเกม FA คัพรอบที่ 3 หลังทั้งคู่เพิ่งจะเสมอกันมาที่แอนฟิลด์1-1ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้ว อย่างไรก็ตามล่าสุดทางมิเกลอาร์เตต้านายใหญ่เลือดสเปนิชของทางเดอะกันสเนอร์ก็ออกมาปลุกเร้าแฟนบอลของตัวเองให้สร้างบรรยากาศแห่งความหวาดกลัวเพื่อไล่ตบทางลิเวอร์พูลในการแข่งขันค่ำคืนนี้ที่บ้านของพวกเขา ต้องบอกเลยว่าสำหรับสโมสรของเรากับการแข่งขัน FA คัพในอดีตที่ผ่านมานั้นมันมีประวัติศาสตร์ร่วมกันที่แสนจะยาวนานมากๆเลยนะอาร์เตต้ากล่าว ดังนั้นสำหรับเราแล้วโอกาสที่เราจะได้มาเผชิญหน้ากับทีมใหญ่อย่างทางลิเวอร์พูลมันทำให้เราสามารถต่อยอดเรื่องราวเหล่านั้นได้อีกครั้งเราจะเริ่มต้นมันและทำให้มันกลายมาเป็นเส้นทางที่สวยงามสำหรับทีมของเรา เรามีความสุขอย่างยิ่งกับบรรยากาศที่เราได้สร้างขึ้นที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียมและในเกมคืนวันอาทิตย์นี้เราจะทำให้มันมีบรรยากาศที่ไม่เป็นมิตรมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมไปอีกซึ่งผมคิดว่าเราเองสามารถที่จะทำเช่นนั้นได้นะ เราต้องมีความภาคภูมิใจในสิ่งที่เราประสบความสำเร็จกันมาจนกระทั่งถึงตอนนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราได้ลงเล่นในบ้านของเราเอง แน่นอนที่สุดว่าเกมในคืนวันอาทิตย์นี้มันจะกลายมาเป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับทีมของเราและมันก็เป็นเกมใหญ่ที่เราจะคว้าผลการแข่งขันที่ต้องการมาครอบครองให้ได้ด้วย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อเมธจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในอดีตนักเตะระดับตำนานของสโมสรอย่างทางจอร์แดนเฮนเดอร์สันกันบ้าง เมื่อเขาเพิ่งจะอำลาทีมของเราไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและย้ายไปอยู่กับทางอัลเอตติฟาในประเทศซาอุดิอาระเบียซึ่งมีทางสตีเฟนเจอราร์ดอีกหนึ่งอดีตกัปตันทีมระดับตำนานของเรากุมบังเหียนอยู่ที่นั่น ก่อนการย้ายทีมดังกล่าวข้างต้น เยอร์เก้นคล็อปป์ก็ออกมายืนยันกับเขาแล้วว่าที่จริงเขาก็อยากให้ทางเฮนโดอยู่กับทีมของเราต่อไป แต่ก็แจ้งนักเตะกลับไปแบบตรงๆเช่นเดียวกันว่าไม่สามารถที่จะการันตีโอกาสการลงสนามให้กับเขาได้ นั่นจึงทำให้ทางเฮนเดอร์สันตัดสินใจย้ายไปหาความท้าทายใหม่ๆ ก่อนจะย้ายไปที่ตะวันออกกลาง ที่ซึ่งเขาก็สามารถโชว์ฟอร์มได้ดีทีเดียว กับการลงสนามไปทั้งสิ้น 19 นัด และทำได้ถึง 5 แอสซิสต์ อย่างไรก็ตามผลงานในภาพรวมของทางอัลเอตติฟาเองก็ดิ่งลงเหวมาตลอดในช่วงหลัง เมื่อคว้าชัยชนะไม่เจอมา 8 เกมติดต่อกันเข้าให้แล้ว และหนสุดท้ายที่พวกเขาสะกดคำว่าชนะเป็น ก็ต้องย้อนกลับไปในเดือนตุลาคมปีที่แล้วเลยทีเดียว ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางพอล จอยส์นักข่าวสายหงส์คนดังของทาง The Times ก็ออกมาระบุว่าเฮนเดอร์สันไม่แฮปปี้กับชีวิตที่ทางซาอุดิอาระเบีย และต้องการจะย้ายกลับมาพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง ทั้งนี้แม้จอยส์ไม่ได้ระบุสโมสรปลายทางของเขา แต่มันก็มีกระแสข่าวจากประเทศซาอุดิอาระเบียที่ได้อ้างว่าตัวของดาวเตะวัย 33 ปี หวังจะได้รับโอกาสกลับมาแก้ตัวกับทางลิเวอร์พูลอีกครั้ง หลังทีมของเราเองก็ยังมองหามิดฟิลด์ตัวรับคนใหม่อยู่ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ